ทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tennis ทรี ดี นะครับ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมตามชื่อครับ เกมเทนนิสครับ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันเล่นยังไงกันก่อนดีกว่าครับ ขอลองเล่น Quick Play ก่อนดีกว่านะครับ โอเค มีให้เลือกหลายคนนะครับนะนะดูก่อนเอาใครดี เฮ้ย โคบี้ไบอันเหรอวะ โคบี้ไบอันนี่แม่งเป็นนักบาสไม่ใช่เหรอวะ เออมันเป็นนักบาสมันมาเล่นไอ้นี่ได้ไงวะ ไม่ใช่นะ หน้าแม่งโคตรเหมือนกัน เนี่ยเป็นคนเดียวกันด้วยไอ้สองคนเนี้ย แต่ว่าไอ้เนี่ยแม่งเหมือนอะเหมือนโคบี้ไบอันอะเออท่านเป็นนักบาสอะ เอ็น บี เอ อะ อ่า อันนี้ให้เลือกสนามนะครับ เอาหญ้าหญ้าดีกว่า เอาสักสามสามเซตแล้วกันนะครับ มาเลยมาเลยไอ้เกมเศรษฐี อืม มาดิ อุ้ย โอ้โห หายละ ตี ตี โอ้ย เออ เจอลูกเสิร์ฟมือพระการ เออ เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เสิร์ฟมือพระการ เออ รับไม่ได้เลยละเซ่ อีกทีเดียว อีก เอ้ย เอ้ย ชนะเว้ย มาดิ มาเซตสองเว้ย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้แล้ว อะไรวะ อีอะไรวะ เฮ้ย หาละ เอามือพระการเหรอ มือพระการเหรอ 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 กินลูกเสิร์ฟครับ เฮ้ย เอามือพระการเหรอ มือพระการเหรอ ฝั่งนี้ ฝั่งนั้น โอ้ ไม่ เออ นี่แน่อย่างงี้ ลูกสุดท้ายอ่ะ ลูกสุด ลูกสุดท้ายทำไมอ่ะ ลูก ลูกสุดท้ายอ่ะ อีลูกสุดท้าย อีโอ้ย ดิวเหรอ ดิวเหรอ ลูกเสิร์ฟมือพระการ อุ้ย หายละ อืมมา มือพระมือพระการ มือพระการ โอ้ย
Advantage receiver.
เฮ้ย รอบสุดท้ายมันจะชนะแล้วนะ เออ ได้ครับได้ครับ เออ อีกลูกเดียว
Advantage server.
อีกลูกเดียว มือพระการดิ มือพระการดิ โอ้โห ไม่ทันครับ ดิวอีกแล้ว ดิวอีกแล้ว สุดท้ายไม่รอด เออ โอเค คือขอบอกก่อนนะครับว่าแบตจะหมดอีก โอเค ขอบอกก่อนนะครับว่า คือถ้าไม่อัดคลิปเนี่ย ก็ชนะง่ายๆนะครับ แต่พออัดคลิปมันก็อาจจะมีการดีเลย์การแหลกอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็อย่าอย่าว่านะครับ ถ้าเล่นกากนิดหน่อยนะครับ พอดีเวลาอัดคลิปแล้วมันแหลกมันอะไรบ้างนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่านนี้ โอเค เอานี้ดีกว่าได้ตังค์เยอะดี เอ้า อ๋อ ต้องมีเงินด้วย เคเค เออ อันนี้เล่นได้ เอ้า อะไรวะ Entry fee หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ต้อง ต้องมีเงินด้วยเหรอ ฮะ มีเงินด้วยเหรอ สองแสนห้า อ๋อ ต้องไม่มีเงินเพื่อที่จะเล่นเนี่ยนะ โอ้ งั้นก็เล่น Quick Play ไปก่อนครับ เดี๋ยวเก็บตังค์นะครับ เอาด่านนี้มั่งดีกว่า มันไม่ได้ให้เลือกระดับนะครับ มันเป็นด่านนะครับ ว่าผมตอนที่เล่นตอนไม่อัดก็ลองเล่นดูก็เท่าๆกันนะครับ แค่สนามมันเปลี่ยน เออ เฮ้ย คราวนี้รู้สึกดีขึ้นหน่อย เออ
Thirty. Love.
เอาเหมือนเดิม
Thirty. Fifteen.
ตีลูกไม่ทัน มัน มันแหลกนะครับ เฮ้ย ออกเว้ย
Fifteen.
อีกลูก อีกลูกเดียว อีกลูกเดียว เออ งี้ก็กินหมูดิ มามา อุ้ย ไม่ทัน ไอชิบหาย เออ ฟาว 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 ไอชิบหาย เฮ้ย วิ่งไม่ทันเลยเว้ย โอ้ กูก็ไม่ทัน โอ้
Fifteen. Forty.
ตรงเงี้ยแหละ มันอัดนะครับ โทรศัพท์ไม่แรงพอ ไอชิบหายนี่แม่ง ชนะ เออ
Fifteen.
โดนมั่ง โดนมั่ง เออ โดนมั่ง
Thirty. Love.
รีบปิดเกมครับ เออ
Forty.
โดนห้าสิบศูนย์ไปมึงอะ เออ ห้าสิบศูนย์ โอ้ย ไอ้โง่ ไอ้ควาย นะครับ จะเล่นต่อดีไหม จะเล่นต่อดีไหม จะเล่นต่อดี โอเค เล่นต่อครับ ยังพอมีเวลา โอเค เจอกับ ฟิกโนนิ ฟิง ฟิงโอนิ ฟิกโอนิ อะไรของมันไม่รู้ ชื่อหาอะไรของมัน ไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค มาเลย เอาดิ อุ้ย ไอชิบหาย นี่กูเสิร์ฟนะเว้ย กูเสิร์ฟกูต้องชนะดิ เสิร์ฟกูต้องชนะดิ เออ ให้รู้มั่ง ไผเป็นไผนะครับ เออ เออ โดนนะ
Thirty. Fifteen.
ไป ไป ไม่ต้องเอาคะแนนแล้ว
Forty.
ไม่ต้องเอาคะแนนแล้วมึงอะ มึงอะ อ่า ไม่ข้าม โอเค อุ้ย ไอชิบหาย
Fifteen.
อุ้ย
Love. Thirty.
เออ ได้ เออ คราวนี้รับทันไหม เออ วิออกวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกครับ แต่ผมดูยังไงก็ออก แต่เกมมันไม่ออก ดีละ ดีแล้ว ไม่ต้องเอาคะแนนแล้ว โอ้ย โอ้โห ดิว โอ้
Advantage server.
อุ้ย เกือบ เกือบ
Deuce.
อะไรวะ
Advantage server.
มือพระการเหรอ โอ้ หนึ่งหนึ่งละ งั้นมือพระการมั่ง เออ ไม่ข้ามเลยเป็นไงล่ะ มือพระการ เออ เราไม่ทัน เอาศูนย์ไปมึงอ่ะ เออ ลูกสุดท้าย เอาศูนย์ไปนะไอ้หนุ่ม เออ ศูนย์นะ โอ้ได้หกพัน มา ตังพอยัง แสนสอง มีเท่าไหร่วะ ดู World Tour หามี แสนสี่นะครับ แสนสี่ ไอ้มันเอาเท่าไหร่นะ มันเอาแสนหก อ๋อ แสนหกห้า แสนหก โอเค เก็บตังค์ไว้ก่อนครับ เอาเคลมั่ง เออ เอาด่านนี้ เอาด่านนี้นี้มั่งนะครับ เล่นให้ครบสามด่านไปเลยนะครับ โอ้ อืม แสบตาเว้ย
Fifteen. Love.
สงสัยแสบตาเกินมองไม่เห็นลูกนะครับ
Thirty. Love.
เออ เอาศูนย์ไปมึงอะ
Forty.
เออ อย่างมึงเอาศูนย์ไป โดนดิ เออ โอ้ กูจะโดนมั่งไหมวะเนี่ย อุ้ย เออ ฟาวฟาว อุ้ย โอ้ แสบตามองไม่เห็นลูก อีกแล้ว โอ้ ด่านนี้แม่ง คนเสิร์ฟแม่งได้เปรียบ โอ้ กูมองไม่เห็นลูกเว้ย ฟาวฟาว มองไม่เห็นลูกเว้ย ไอชิบหาย ได้ศูนย์เหมือนมันเลย อืม เออ มองไม่เห็นลูกเว้ย ด่านนี้แม่ง ใครเสิร์ฟแม่งได้เปรียบว่ะ เออ คนเสิร์ฟแม่งได้เปรียบจริงว่ะ รับไม่ได้สักลูกนะ เออ แม่ง ด่านนี้แม่งไม่ต้องทำอะไร คนเสิร์ฟแม่งได้กินอย่างเดียวเลย แม่งไม่ก็ต้อง แม่งก็ไม่ต้องเล่นอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างนี้แม่งก็ไม่ต้องเล่นนะ ไม่ต้องมาเล่นกันแล้ว ถ้าจะอย่างนี้ โอเค ไอ้นี่หน้าคุ้นๆว่ะ เออ เอาสามรอบ อืม กลับไปเล่นสีน้ำเงินดีกว่านะครับ จะสูบมาเข้าสูบออกทำไมวะ ฮะ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวนี้มันรับได้ มัน มันมองเห็นลูกแล้ว เออ อุ้ย โอ้ ไอ้เฟสเฟ่ นี่กูเสิร์ฟนะเว้ย กูต้องชนะดิ กูเสิร์ฟกูต้องชนะ เออ สิบห้าเท่า มี fifteen thirty fifteen เหรอ thirty fifteen เหรอ เตอโอ้
Fifteen. Forty.
ไอชิบหาย เอ้ย
Thirty. Forty.
ถ้ามันชนะกูจบ เอ้ย เดียวเว้ย ไม่จบ กูไม่จบแล้ว กูไม่จบแล้ว ไอชิบหาย
Advantage receiver.
กูต้องได้ เออ
Deuce.
ไอชิบหาย เออ ชนะ เอ้ย ยังนี่ว่ะ เอ้ย โอ้ เยี่ยม อะไรวะ อย่าเฟดเฟ่ดิ ฟาว ฟาวสองครั้งดิ เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย ฟาว เนี่ย มันทำให้ฟาวแล้วกูกะไม่ถูกเข้าใจไหม
Fifteen.
เออได้สิบห้าเว้ย แม่งต้องการอีกลูกเดียวมันก็ชนะแล้วเนี่ย
Thirty.
เฮ้ยไล่มาแล้วไล่มาแล้วโอ้ โอ้ no เสิร์ฟกูชนะ เออ มือพระการรวยมือพระการเว้ย
Thirty. Love.
เออ
Forty.
ลูกเดียวเตรียมใจไว้เลยไอ้น้องเตรียมใจไว้เลยไอ้น้องเออ เอาไปศูนย์ โอเคได้มาอีกหกพันนะครับ โอ้โหรู้สึกการสั่นไหวของ ของเอ่อบานเกตกระจกนะครับกระจกบานเกตนี่จะรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เฮ้ยจะดังเลยนักหนาเล่า อ่ะยังเดินมาใกล้ให้มันได้ยินดังกว่าเดิมอีกโอเคเดี๋ยวจะเอาอีกสักตาดีกว่า เออเล่นยากแม่ง เออ เล่นยากไปเลยนะครับ มา กลมกลืนกับลูกเลย มามึงจะมองเห็นไหม เออมึงเห็นกูรู้ เออ เดี๋ยวมึงไม่ทันหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกว่าไม่ได้แดกกูหรอกเออเห็นไหม อ่าพูดไม่เชื่อกลับบ้านไป ไม่ต้องมาแข่งเดี๋ยวกูแพ้ ฮะ ลูกสุดท้ายเออโดนครับ เอาไปศูนย์ อ่า อ่าเป็นไงล่ะ มา มา เออเป็นไงเล่า โธ่ เฮ้ยไอฉิบหาย เดี๋ยวต้องให้พี่โคบี้ไบอันเราจัดการแล้วนะครับ เฮ้ย ชนะหัวมึงแข่งบาสเปล่าอย่างนี้เออโอเค โอ้แม่งชนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ